คอยฮาตาริตัวนี้ ทองแดงมันขาดกุดเลยนะครับ เป็นเส้นที่ต่อสายไฟ หรือต่อสายสีขาวนั่นเองสำหรับฮาตารินะฮะ ขาดกุดไปเลยนะครับ ก็จะมา บอกวิธีการหาว่ามันกุดทางไหนนะครับ เราจะได้ไม่คลำมั่วนะครับ แล้วมันก็จะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นหัวนะครับ เพราะว่ามันกุดไปเลย เรียกว่ามันขาดอยู่ตรงเชือกพอดีนะครับ ซึ่งวิธีหาเนี่ยเริ่มต้น เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นสายไฟนั่นแสดงว่ามันเป็นขดรันนะครับ คือขดนอกนะฮะคือขดนอก เราก็หา ไอสายคู่ที่มันเป็นเบอร์3เนี่ย ก่อนเพื่อนๆตัดนะเพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่าสายเบอร์3นะครับ มันอันไหนนะฮะ เนี่ยอย่างนี้เจอแล้วคู่เบอร์3นะเนี่ยคู่เบอร์3ที่ผมชี้อยู่เนี่ย ครับ คู่เบอร์3เนี่ยนะฮะทองแดงด้านหนึ่งมันจะมาจากด้านใน ส่วนอีก เส้นหนึ่งนะครับ มันจะมาจากขดรันก็คือด้านนอกนะครับ เราก็มาดูว่า ไอ้เส้นที่มันมาจากด้านนอกเนี่ยนะครับ มันมาจากข้างไหนนะฮะ เพราะว่าเราอยากทราบว่าไอ้ข้างที่มันไม่ได้ขาดเนี่ยมันอยู่ข้างไหนนะฮะ ซึ่ง ก็ใช้วิธีนะครับ ตัดเอาหัวแรงจี้เชือกออกนะครับ ตัดแล้วก็หานะฮะ ก็ปรากฏว่ามันอยู่ด้านซ้ายนะฮะ หัวมันอยู่ด้านซ้าย แล้วอยู่ขดล่างด้วยนะครับ เพราะว่าฮาตาริ 18 นิ้วมันมี2ขด นะครับ นี่เรารู้ด้วยว่ามันอยู่ขดล่าง แสดงว่า ข้างที่มันขาดไปอ่ะ มันต้องไปอยู่ด้านนู้นนะฮะ เนี่ยครับ มันต้องมาอยู่ด้านซ้ายนะฮะ อีกขดหนึ่งนะฮะ มันอยู่ด้านซ้าย แล้วก็หัวมันก็ต้องอยู่ค่อนไปทางนู้นด้วยนะครับ เพราะมันจะต้องอยู่ทางเดียวกันนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่รู้ก็คือจะต้องเป็นขดบนด้วยนะครับ จะต้องเป็นขดบนด้วย เราก็พอเรารู้ดังนี้แล้วนะครับ เราก็เอาหัวแรงจี้เชือกออก อย่าไปใช้คัตเตอร์ใช้อะไรนะ เดี๋ยวมันโดนทองแดง แล้วก็เอาหัวแรงร้อนๆนะฮะ จี้เชือกออก ตัดเชือกออกให้หมดนะฮะ ทั้งขดเนี่ย
เอาทินเนอร์มาราดหน่อย เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ครับนะฮะ ดูหัวด้านที่เราว่าไว้เนี่ยด้านนี้เลย นะครับ เจอแล้ว นี่มันก็จะหาง่ายนะครับ โผล่มาอย่างนี้เลย
ครับสรุปนะครับเราก็หาเจอจากการที่ เราดูก่อนว่า ข้างที่มันอยู่ข้างไหนนะครับ เพราะว่าทองแดงเนี่ยมันต้องมีข้างซ้ายกับข้างขวาคือมีหัวกับปลายนะฮะ ที่มันขาดเป็นข้างไหนเรายังไม่รู้เราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ข้างที่อยู่มันคือข้างไหนแล้วเราถึงจะรู้ว่า ไอ้ข้างที่มันขาด มันคือข้างไหนนะครับแล้วเราก็มุ่งหาตรงนั้นก็ไม่ยากครับลองทำดูครับ